กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่อมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องพุทโธเนาะค่ะเนาะน้องพุทโธฝันเห็นพญานาคค่ะท่านผู้ชมนั่งสมาธิฝันว่าได้นั่งสมาธิพญานาคมาหาค่ะท่านผู้ชมมาหาสิให้รวยมาบอกเลขสามโตวกับสองโตวจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องพุทโธพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ท่อมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
น้องพุทโธครับสวัสดีคร
สัวัสดี
บ
สวัสดีครับ
ค่ะน้องพุทโธสวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะเดี๋ยวก็ย้ายภาพลงกันจักหน่อยฝันบ่ครับน้องพุทโธบ่ได้นั่งสมาธิบ่ครับ
ครับ ผมฝันครับ
อืมครับ
ผม
ฝันแนวไหนครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับน้องพุทโธ
ครับ ผมฝันเห็นปู่พญานาคเพิ่นลอยน้ำเล่นอยู่หั้นล่ะครับ
อยู่ไสครับ
อยู่ในสระข้างหลังผมเลยครับ
โอ้ยในสาข้างหลังนี่
ครับ
อืมครับ
เพิ่นก็ลอยน้ำเพิ่นก็แปลงกายเป็นผู้เฒ่ามาหาผมเลยครับ
แปลงกายเป็นผู้เฒ่าเลย
ครับ
ครับผม
ผมก็นั่งสมาธิอยู่หั้นล่ะครับ
ครับ
เพิ่นก็แปลงกายเป็นผู้เฒ่ามาหาผมครับ
นั่งสมาธิหรือฝันนี่ครับ
ผมฝันครับ
โอ้ฝันเนาะครับเนาะ
ครับ ฝันว่าได้นั่งสมาธิครับ
โอ้ฝันว่าได้นั่งสมาธิครับครับครับ
แล้วก็มีพญานาคลอยมาหาผมครับ
ครับ
เพิ่นก็ลอยมาจากแม่น้ำครับ
เป็นแบบไหนลักษณะพญานาคนี่ครับ
ก็แบบทางหลังผมเลยครับมีห้าหัวครับ
ครับ พญานาคห้าหัว
ครับ ตาแดงครับ
โอ้ย
แล้ว
ครับ
แล้วก็ตัวสีเขียวครับ
ตัวสีเขียวเลย
ครับ แล้วก็ยาวใหญ่ครับ
ครับใหญ่ส่ำใดน้องพุทโธ
ก็ ก็ใหญ่ส่ำพี่เลยครับ
โอ้ยครับพญานาคก็ต้องตัวใหญ่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ครับผม
เพิ่นมาหาผมว่า เพิ่นบอกว่าให้นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมต่อไปดีแล้วเพิ่นว่าครับ
อืมครับ
ครับ เสร็จแล้วผมก็คุยกับเพิ่นโดนเลยครับ
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมาจาก เอ่อ ฝั่งลาวจากแม่น้ำโขงครับ
โอ้จากแม่น้ำโขงเลย
ครับ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็มาจำศีลอยู่นี่หลายปีแล้วครับ
โอ้มาจำศีลอยู่หม้องนี้ทางหลังนี่บ่ครับ
ครับ
อืมครับผมเนาะ
เพิ่นว่า เอ่อ เพิ่นเที่ยวมานี่หลายปีแล้วครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่าจะให้โชคครับ
ครับผม
ให้ไปให้รวยครับ
โอ้ยเพิ่นมาให้โชคให้บอกเลขเลยล่ะ
ครับ บอกเลขเลยครับ
ครับตามที่บ่าวแอมเราทงกับทีมงานมาติดตามเนี่ยครับเคยฝันเห็นปู่พญานาคเลขกับเขาเนาะครับเนาะอยู่นี่เนาะ
ครับ
ครับผมก็ต้องมาตามอีกครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลครับท่านผู้ชมเนาะอยู่ที่จังหวัดอุบลเป็นวัดพระอาจารย์เจจิชื่อดังตัวครับ เอฟ ซี เพิ่นได้มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่น้องพุทโธครับเพิ่นบอกเลขบ่ครับน้องพุทโธ
ครับ เพิ่นบอกเลขครับ
เพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
ทั้งสองทั้งสามครับ
ทั้งสองตัวทั้งสามตัวเลย
ครับ
ครับ
เลขสามตัวก็สองเจ็ดสี่ครับ
สองเจ็ดสี่
ครับ
ครับผม
แล้วก็เลขสามตัวก็สามศูนย์ครับ
เลขฮะเลข
สามศูนย์ครับ เอ๊ยเลขสองตัวสามศูนย์
เออ เออเออครับครับเลขสองตัว
ครับ
สามศูนย์
ครับ
เลขสามตัวตัวไหนก่อนนะครับ
สองเจ็ดสี่ครับ
สองเจ็ดสี่เอาครับเดี๋ยวทีมงานจดไว้แคปหน้าจอเลยครับ เป็นจังไดครับความเคลื่อนไหวของกุมารทอง
ก็
มาบอกเลขบ่ครับ
ก็บ่ได้มาบอกครับ
โอ้บ่ได้มาบอกเนาะครับเนาะเอ้าก็บ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี จังไดอีกครับน้องพุทโธบาทนี่
ก็เพิ่นก็เสร็จแล้วเพิ่นบอกเลขเสร็จแล้วเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวเพิ่นจะไปปฏิบัติธรรมต่อครับ
โอ้ปู่พญานาคอะ
ครับ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็อวยพรให้ผมครับ
ครับแนวไหนล่ะครับ
เพิ่นก็ขอให้ร่ำรวยอะครับ
ครับร่ำรวย
ครับ เสร็จแล้วเพิ่นก็โตนลงน้ำเลยครับ
โตนลงน้ำเลย
ครับ
ตอนที่แรกเป็นคนใส่ชุดขาวมาแล้วก็โตนลงไป
ครับ
อืมโตน
แล้วก็โผล่หัวออกมาเป็นพญานาคเลยครับ
โอ้เป็นพญานาคห้าหัวคือเก่า
ครับ แล้วก็
อืม
จับลงน้ำหายไปไสบ่รู้คือกันครับ
ครับผมตอนที่แรกเห็นเป็นลอยอยู่จังซี่บ่ครับนี่ลอยอยู่ในน้ำนี่บ่บริเวณ
ครับ เพิ่นลอย เพิ่นลอยอยู่แล้วก็เพิ่นก็ลอยมาหาผมครับ
โอ้ครับ
เพิ่นก็ย่างขึ้นมากลายเป็นมนุษย์เลยครับ
ครับนี่ล่ะครับน้องพุทโธเพิ่นจังได้มาทำบุญอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
เดินทางมาไกลครับ เอฟ ซี คนบุญมีบุญตัวครับฝันเห็นพญานาคครับน้อยคนเด้อครับสิฝันเห็นพญานาคนี่ครับแต่ก็บ่ต้องแปลเอากับหาหัวล่ะครับ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเพิ่นบอกเลขแล้วครับ เอฟ ซี จังไดอีกครับบาดนี้มีหยังอีกบ่ครับ
ก็มีแค่นี้ล่ะครับ
มีแค่นี้โอ้ยขอบคุณขอบคุณน้องพุทโธได้หลายครับแต่ให้แนวทางเด็ดๆเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเอ้าไผสิถามหยังอีกครับ
ครับ
บ่มีหยังหรอกค่ะ
บ่มีทางถามเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะแค่นี้ล่ะครับไปเบิ่งตัวเลขไปแคปหน้าจอเนาะครับเนาะขอบคุณครับน้องพุทโธครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องพุทโธขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องพุทโธค่ะท่านผู้ชมสองเจ็ดสี่สามศูนย์สองเจ็ดสี่สามศูนย์ค่ะท่านผู้ชมกระตัดหน้าตัดหลังเหรียญนะคะเนาะขอให้มิโชคมิลาภกับน้องพุทโธประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม พอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอนบะทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ